ทางนี้เขาบอกว่าโลสิบบาททางนี้เอาแค่สามบาทเท่านั้น
ลูกระเบิดเออนี่ครับที่ถ่ายถ่าย
โลสามบาทโลสามบาท
ทางนี้ให้สิบบาทไม่เอาไม่เอา
เรียบร้อย
ต่อรองมาเราเจอ
ดูถูกแล้วดูถูกเขาเนี่ย
เออไม่ใช่เศษขยะบ้านเรา
โอ้มันแค่เศษเหล็ก
มันไม่มีราคา เออ
จะมีราคาอะไรของแค่นี้
เออ
ใช่ไหม
ได้
มาเอาเล่นเลยเอาเดี๋ยวขยับออกห่างหน่อยนิดนึงนะผมขออนุญาตเด้อเข้าไปเลยเข้าไปยืนตรงนั้น เดี๋ยวพี่จะจัดตำแหน่งให้ ไม่ไม่เรายืนอยู่ฝั่งนู้นเอาเจ้าไม่เลยนะ
เอาเลยนะผม ผมไม่เอา
เจ้าไม่เลย
ไม่แหลกแยก
เราตั้งไว้ตรงนี้ ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
ของของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ๋อเน้นมาครึ่ง
อันนี้บอกว่าโลโลละสามบาทก็ได้เนาะมันโอ้เด็กนี่ โลละบาทไปมันไม่ค่อยดูไม่ค่อยมีราคา
เอาบาทเดียวไป
ดูถูกมัน
กิโล
อ่าเริ่มนะ อันนี้อันนี้ลูกอะไรเนี่ยเหล็กอะไรเนี่ย
เล็กเหม็นพี่
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมาดูเนี่ยยี่สิบเอ็ดเศษเหล็กธรรมดาเนี่ย มันก็แค่เศษเหล็กธรรมดาเนี่ย ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
โลโลละสามบาทพี่
โลละสามบาท
ครับ
โอ้ยมันก็จะขายแพงโหดมันสิมีราคาอหย่างของสำนีหนึ่งเศษเหล็ก
มันจะได้มาเนี่ยยากนะพี่
ของหายาก
เออ
ของหายากเหรอ
หายาก
โอ้ยผมไม่ให้ราคาหรอกเนี่ย
พี่ถือนี่
บาทหนึ่งได้ไหม
บาทหนึ่งว่ะ
บาทหนึ่งได้โลละบาทได้ไหม
เอาเอาโลละบาทเอาพี่
โอ้โลละบาทก็เอา
ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนี่
มันไม่มีราคาหรอกของพวกเนี้ย มันจะมีราคาอะไรดูดิฮะ บี เอ็ม ยี่สิบหกยี่สิบเอ็ดนะตั้งดูดิกี่โล
เอาได้ได้จะโลพี่
โอ้โหสี่โลสี่โลครึ่งนะ
ได้ค่ากาแฟไหม
นับไว้ สี่โลครึ่งนับไว้โลละบาทสี่บาทนะ
เดี๋ยวต้อง
มันจะมีราคาอะไรโอ้โห นะ อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดโลครึ่งเจ็ดโลครึ่งบวกสี่โลครึ่งเป็นสิบสองโล
อ่า
สิบสองบาทแล้ว สิบสองบาทแล้ว สิบสองบาทอ่ะโอ้ตรงนี้หนักนะ
โอ้ยนี่หนักนี่หนัก
หลายบาทนะนะ ตัวนี้น่าจะได้หลายบาทนะ นี่ได้ได้กี่บาทเฮ้ยอันนี้สิบเจ็ดโล
สิบหกครึ่ง
สิบหกครึ่งสิบหกบวกสิบสองเป็นสาม เป็นเป็นยี่สิบแปดบาท ยี่สิบแปดบาทโอ้ราคาแค่ยี่สิบแปดบาทเองเหรอฮะ มันไม่มีราคาของพวกเนี้ย
ใช่ไหมพี่
เออเอางี้
มันไม่ใช่ของ
ยี่สิบบาทขาดตัว เอาไม่เอาเรื่องของมึง
โอเคครับ
เอาไม่เอาเรื่องของมึง
ขอบคุณ
อ่ะยี่สิบบาทนะ
โอเคพี่
รู้เรื่อง
ครับ
ของไม่มีราคา อันนี้ซื้อเอาไปให้หมานั่งดูเฉยๆเศษขยะเฉยๆเศษเล็ก
ขายไม่ขาย
ไม่มีราคา
มีราคาใช่ไหมพี่
เออ
มีประโยชน์ใช่ไหม
ไม่มีประโยชน์หรอก
โอเคพี่โอเค
ไม่มีราคาเอาทิ้งซื้อไปทิ้งเฉยๆหรอกรกบ้าน
ครับ
ก็ คำๆนะพี่ครับนะก็วันนี้ก็มาช่วยนะนะ มาช่วยเหลือนะพี่ครับนะฮะนี่คือพื้นที่ครับ เวลาที่มี ระเบิดนะครับ ก็ จะเข้าหลุมนะครับ นี่สิ เราก็จะไม่บอกพิกัดนะครับ ปลอดภัยสิครับ ก็เดี๋ยวเรา ไป ดูอะไรสิครับนะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ครับ เป็นกำลังใจให้ พี่น้องนะครับนะพี่น้อง ฮะ นั่งเครื่องบินบอก <coughs> นี่นะครับจ้า ถ่ายได้ถ่ายได้ไหม อ๋อนี่หลุมหลบภัยนะครับ อืมนี่คือหลุม
แต่เราแต่แต่เราไม่บอกพิกัดไงไม่บอก
ใช่เราไม่บอกพิกัดครับใช่
ครับไม่บอกพิกัดครับ
นี่ครับคือหลุมหลบภัยซีเนาะ
เดี๋ยวพี่จะไปดูตรงที่
ใช่สิครับชาวบ้านก็กลับมาใช้นะครับ ใช้ ชีวิตอย่างปกตินะซีครับ ก็มาถ่ายให้ซีดูเนาะ นี่ก็เป็นจุดที่ ติดชายแดนเขมรนะครับห่างประมาณสองกิโล นะครับ ก็นู่นครับ น่าจะเป็นเขมรฝั่งนู้น สองกิโลนะครับ นี่ก็เป็น ชายแดนนะซีครับ เป็นชายแดนที่เรา ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะซี ไป
เออเขาทางขึ้นทางมันขาดมันทางไปก็ได้
ต้องต้องไปมอไซค์
พี่จะไปมอเตอร์ไซค์เหรอ
ครับผม
เอารถจอดจอดเอาเดี๋ยวนะ
รถจอดไว้นี่ก่อน
จ้ะโอเค ไปสิครับ จากนี้ไปกี่โลพี่
ประมาณสามโลพี่
สามโลเนาะ
ครับ
มาสิครับมาแล้วต้องมาให้สุดนะครับ